ช่วง TK Teen สัปดาห์นี้โบลิ่งจะพาไปชมอุทยานการเรียนรู้แห่งใหม่ TK Park ยะลา อุทยานการเรียนรู้ส่วนภูมิภาคแห่งแรกของเรา ไปชมกันนะคะว่าบรรยากาศที่นู่นเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง และเพื่อนๆชาวยะลา เขาจะให้การต้อนรับห้องสมุดมีชีวิตยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ในที่สุด อุทยานการเรียนรู้ส่วนภูมิภาคแห่งแรกของเรา TK Park ยะลา ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุทยานการเรียนรู้ส่วนภูมิภาคแห่งนี้ จะเสมือนเครือข่ายที่จะช่วยถ่ายทอดบทเรียนการจัดการเรียนรู้ให้กับพื้นที่ใกล้เคียง ภายใต้บริบทวัฒนธรรม และความสนใจที่สอดคล้องกัน เป็นต้นแบบของการจัดการเรียนรู้ที่จะรักษารากเหง้าทางปัญญาของท้องถิ่น ผสานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และองค์ความรู้ที่เท่าทันกระแสโลก ดูอย่างการออกแบบสิครับ ที่นี่ได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เข้ามาผสมผสานได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโดม รูปลักษณ์คล้ายร่างแห ความหมายตามภาษาพื้นเมืองของคำว่ายะลา หรือว่าการนำลวดลายของเสื่อกระจูด มาเป็นลวดลายบนเฟอร์นิเจอร์ นี่แค่การออกแบบเท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อหาสาระและเทคโนโลยีในห้องสมุดที่นี่ ก็ทันสมัยไม่แพ้อุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่กรุงเทพเลย และที่สำคัญ น้องๆเยาวชนที่นี่ เขายังมีหนังสือนิทานพื้นบ้านดีๆ ที่มีเฉพาะอุทยานการเรียนรู้ยะลาเท่านั้น ดูเพื่อนๆทางยะลา จะมีความสุขกับห้องสมุดมีชีวิตแห่งใหม่ก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วเรามาสนุกกับการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ยังไง ถ้ามีกิจกรรมดีๆ ก็บอกเรามายัง TK Teen Teen Life Teen Style กันได้นะครับ
โอ้โห ไม่เอี่ยมอ่องและสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆชาวภาคใต้เนี่ยมีอุทยานการเรียนรู้ดีๆแบบนี้แล้ว ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park แห่งนี้กันบ้างนะคะ หรือว่าจะแวะเข้ามาทักทาย ยืมหนังสือผ่านทางห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถทำได้ค่ะ ทาง www.tkpark.or.th ส่วนวันนี้เวลาของโบลิ่งและรายการ TK Teen Teen Life Teen Style ก็หมดลงแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
TK Teen จบแล้วค่ะ